หมาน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 เยอะ
หมาน ตกปลาที่บางบาวิวนะคะ
ไม่
อุ้ยผักชีโตแล้วอ่ะ
ระวังไปผมต้องเอาออกนะ
มันต้องเอาออก เอาไปปล่อย
วันที่1วันที่ 2ที่3ที่4ครับเนี่ย
ฮะ
อะไรนะ
ไล่โชคบุญมี ตกปลา
นี่เอาป้ายไปวางไว้ไหนก็เห็นเลย ยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตัดยาวกินอีกแล้วอยู่เลย
เอา
ไหนวะ ก็เป็นทางไหนวะ
ภาษาอีสานเขาเรียกซิดเบ็ดเนาะ ซิดเบ็ดภาษาไทยเขาเรียกตกปลา อันนี้คนฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มาซิดเบ็ดเนี่ย
มีเศษฝรั่งนะ เศษฝรั่ง
<laughs> มีแต่หนุ่มๆนำเข้าเลยนะคะเนี่ย นำเข้าจากฝรั่งเศส
มันเข้าจากเวียดนามประมาณ
<laughs>
1 2 3 1 2 3
อันนี้มันยังนี่สะขี่กระเดียมเต
หมอ
นี่อุ้ยรุด
เออไปเอิญอันนี้
มีด้วย
อันนี้เราจะบรรยายเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ
โหน้ำหมุนเลย
อันนี้มันยังนี่หมูตีนี่
อย่าหมูอย่าหมู
เนี่ยหมู คุณไหนโอ้ยสิทธิ์หมานค่ะ
ควง
อุ้ยเออพะนะโอ้ยภาษาอิตาเลียนออกแล้วนะคะเออพะนะ
เลือดเลย
มองเลยให้มองรีวิวเลยเนาะลงไปปุ๊บกินลงไปปุ๊บกินเลย
เปลี่ยนแปลงเลย โตอยู่แล้วมั้ง
โอ้ได้ตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย
โดนเชือกโดนนี่โอ้
วัดเงี้ยวันนี้อยู่แล้ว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 
โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นปลาวาฬนะเนี่ย
แน่นอน
ปลาวาฬแน่ๆเลยเนี่ย
โอ้ยโลมาเลี้ยงไว้
เอาจระเข้เลยไหม
นี่
โอ้ตัวใหญ่มาก
พี่ให้เอาดิ
เท่านิ้วก้อยโอ้โหนี่ค่ะ อันนี้หนุ่มอิตาเลียนเรา
เอาเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
หมาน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 
อย่างนี้ไม่เปลืองดีกว่า
โอ้หมานหมานหมานเดี๋ยววิธีเอาปลาออกปาก เอาออกจากปากปลา ที่ตรงไหน
ที่เงียบนะ
โอ้ เดี๋ยวเอามาใส่ตะแคงกันเลย
เที่ยงเหมือนเรากินก็กิน
แต่กลางวันข้าววัน
เดี๋ยวไม่ได้หรอก
เยอะแล้ว
โอ้กำลังหิวเขาพอดี ปลากำลังหิวเขากันที่ใจดีตีไปเลย
นี่ล้อไข่ล้อไอ้ลาลาบ่
นี่จะตัวใหญ่
รอบกันละ